สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับ สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับ แล้วก็วันนี้โดยเฉพาะแฟนบอลเชลซีด้วยนะครับ ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเชลซีมากเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนเชลซีเพิ่งจะแข่งขันนัดตกค้างไปนะครับ เจอกับทางด้านนอริชแล้วก็มีประเด็นอื่นๆตามมาจากเรื่องของสงคราม เรื่องของเจ้าของทีม ซึ่งก็โดนรัฐบาลอังกฤษประกาศยึดทรัพย์ แล้วก็กดดันด้วยวิธีการต่างๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาติดตามว่าสิ่งเหล่านี้จะส่งผลยังไงกับเชลซีแล้วก็ส่งผลยังไงกับอาร์เซนอลในทางอ้อมด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ผลการแข่งขันเมื่อคืนคู่แรกก่อนละกันเป็นเป็นวูฟแฮมตันนะครับที่เปิดโมลินิวสเตเดียมนะครับต้อนรับการมาเยือนของวัตฟอร์ดทีมซึ่งกำลังหนีตกชั้นอยู่ก็เป็นวูฟแฮมตันที่จัดการไปได้อย่างเด็ดขาดสี่ประตูต่อศูนย์เรียงแน่กันยิงเลยมีทั้งเราคิมิเนสรูเบนเนเวสมีโปรเดนอะไรแบบนี้นะครับก็ทำให้วูฟแฮมตันไล่กดดันอาร์เซนอลขึ้นมาอีกแล้วนะครับ เมื่อคืนเชลซีก็ออกไปเยือนนอริชซิตี้นะครับผลปรากฏว่าเชลซีเอาชนะไปได้ขาดลอยนะครับสามประตูต่อหนึ่งที่เสียไปก็เป็นลูกจุดโทษโดยชาลิบาก็เป็นคนที่ยิงประตูออกนำไปก่อนนะครับจากลูกโขกเข้าไปอย่างสวยงามแล้วหลังจากนั้นเขาก็เป็นคนที่มาทำให้ทีมต้องเสียจุดโทษแล้วก็เป็นติโมปุกกี้นะครับยิงผ่านมือเมนดี้เข้าไปนะครับก็ไม่พอนะครับยังไงสุดท้ายเชลซีก็สามารถที่จะเอาชนะไปได้นะครับด้วยประตูจากเมสันเมาส์แล้วก็ไคฮาแวร์ตแบ่งกันยิงแล้วก็แบ่งกันจ่ายนะครับยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งกันทั้งคู่เลยก็ทำให้เชลซีชนะไปได้สามประตูหนึ่งแต่ว่าไฮไลท์มันอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับถึงแม้ว่าท้ายที่สุดหลังจากจบแมตช์การแข่งขันจะทำให้เชลซีเก็บเพิ่มอีกสามแต้มนะครับก็เป็นห้าสิบหกแต้มหลังจากที่แข่งเท่ากับทางลิเวอร์พูลคือยี่สิบเจ็ดนัดแต่ก็ยังตามอยู่อีกประมาณสักเจ็ดแต้มได้นะครับคงจะไม่มองไปถึงตำแหน่งแชมป์เนาะถ้าถ้าจะตามแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่อีกไกลเลยแต่ว่าคงจะมองกับอาร์เซนอลมากกว่าก็เอ่ออาร์เซนอลก็จะแข่งอีกทีวันอาทิตย์นะครับในวันนั้นเชลซีก็จะแข่งอีกเพราะฉะนั้นเราก็ยังจะมีแมตช์การแข่งขันในมือที่ยังแข่งน้อยกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาในบรรดาทีมที่ลุ้นอันดับสี่อันดับสามกันอยู่นะครับก็ก็ยังต้องบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยยังมีสิทธิ์ที่จะตามหายใจรดต้นคอเชลซีต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าสามารถเก็บแต้มได้เรื่อยๆนะครับโดยไม่พลาดสามแต้มแมตช์สำคัญมันคือแมตช์ที่อาร์เซนอลกับเชลซีจะต้องเจอกันเองอันนี้อาจจะเป็นตัวตัดสินว่าใครจะคว้าอันดับสามใครจะคว้าอันดับสี่ ตอนนี้เชลซีกำลังเจอปัญหาก็น่าเห็นใจนะครับเห็นใจแฟนเชลซีเท่าที่ติดตามข่าวสารก็มีคอมเมนต์มีความเห็นจากแฟนบอลนะครับเดาว่าเป็นแฟนเชลซีก็อาจจะค่อนข้างไม่เข้าใจในสิ่งที่รัฐบาลอังกฤษทำนะครับหรือว่ามันอาจจะเข้าใจไม่ได้จริงๆคือคือคือหมายความว่าหรือว่าสิ่งที่รัฐบาลทำมันอาจจะเกินกว่าเหตุไปจริงๆหรือเปล่าในแง่ของแฟนบอลเราก็ไม่อยากให้การเมืองเนี่ยมามากระทบเรื่องของกีฬาแต่ว่าในแง่ของความเป็นจริงเนี่ยสิ่งต่างๆมันเชื่อมโยงกันมันเกี่ยวข้องกันบางทีการบอกว่าการเมืองไม่เกี่ยวข้องกับกีฬามันอาจจะเป็นการพูดหล่อๆนะครับพูดให้ดูดีแต่ว่าจริงๆแล้วมันอาจจะแยกกันไม่ออกก็ได้นะครับถ้าเกิดมันมีปัจจัยหรือมีเงื่อนไขอะไรที่ที่มัน ที่มันชัดเจนที่มันเกี่ยวข้องกันแล้วมันจำเป็นที่จะต้องได้รับการแก้ไขนะครับอันนี้ต้องขออภัยแฟนเชลซีด้วยที่ที่ต้องบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้เนี่ยมันมันอาจจะซีเรียสมากกว่าทางด้านกีฬานะครับคือมันเป็นเรื่องของชีวิตมันเป็นเรื่องของความเดือดร้อนของของมนุษยชาตินะครับอย่างอย่างสิ่งที่รัสเซียทำเนี่ยโอเคแหละถ้าพูดไปถึงสาเหตุมันอาจจะมีสาเหตุที่ที่มีความขัดแย้งกันค่อนข้างมากหรือว่ามีความขัดแย้งที่รัสเซียจำเป็นต้องจัดการอันนี้ก็เป็นเพราะรัสเซียไปมองว่าตัวเองเป็นเป็นพี่ใหญ่หรือเปล่าเป็นเป็นเป็นมหาอำนาจหรือเปล่าหรือว่าจะมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับยูเครนเนี่ยมันทำให้รัสเซียอยู่ในความเสี่ยงอันนั้นก็เป็นเรื่องของการเมืองนะครับทีนี้เราเรามันก็อาจจะมองว่าใครผิดใครถูกลำบากเราไม่ได้อยู่ใน detail ตรงนั้นตั้งแต่แรกเนาะหลายสิ่งหลายอย่างหลายเหตุการณ์ในโลกเนี้ยมันก็มีมุมที่ต่างคนเนี่ยต่างก็จะมีมุมมองว่าตัวเองถูกแต่มันก็จะมีอีกมุมว่าตัวเองผิดเพราะฉะนั้นก็เรื่องของความขัดแย้งตรงนั้นคงใหญ่เกินกว่าที่แฟนบอลอย่างเราจะเข้าไปแก้ไขแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือรัฐบาลอังกฤษพยายามจะจะแก้ไขอาจจะกดดันการไปกดดันผู้สนับสนุนของปูตินซึ่งเป็นประธานาธิบดีของรัสเซียโดยตรงเนี่ยก็อาจจะส่งผลไม่มากก็น้อยต่อการตัดสินใจของปูตินซึ่งก็อาจจะนำไปสู่การยุติสงครามก็ได้แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งมันอาจจะต้องมีหลายๆมาตรการเรื่องของสงครามมันมันอาจจะไม่ใช่ว่าไปกดดันเขาไปบังคับเขาให้เขายอมถอยมันก็อาจจะไม่ใช่มันอาจจะต้องมีส่วนหนึ่งซึ่งทำให้เขายอมถอยหรือว่ายอมลงแบบที่เขาไม่เสียหน้าหรือว่าเสียหน้าน้อยที่สุดมันต้องหา solution ที่ต่างคนต่างที่จะยอมรับได้นะครับซึ่งก็ต้องมาดูต่อไปแต่ในระหว่างนี้ที่ต่างคนต่างก็ยังหาตรงนั้นไม่เจอก็ต้องกดดันกันไปใครมีวิธีอะไรก็ก็อาจจะลองจัดการจะลองดำเนินการไปทีนี้สิ่งที่รัฐบาลอังกฤษทำเนี่ยก็คือพยายามกดดันทางด้านมหาเศรษฐีซึ่งซึ่งเป็นชนชั้นที่ว่ากันว่าเป็นผู้ที่เอาเอารัดเอาเปรียบประชาชนทั่วไปของรัสเซียคนกลุ่มนี้ถูกเรียกว่าโอลิการ์ดนะครับก็เป็นมหาเศรษฐีซึ่งอยู่แวดล้อมประธานาธิบดีของรัสเซียนั่นแหละนะครับอับราโมวิชก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วก็เป็นลูกรักของปูตินด้วยนะครับเท่าที่ฟังมาทีนี้สิ่งที่รัฐบาลอังกฤษทำก็พยายามที่จะกดดันอายัดทรัพย์สินของอับราโมวิชทั้งหมดทั้งสโมสรเชลซีทั้งคอนโดทั้งอาจจะมีกิจการอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็ห้ามเคลื่อนย้ายทรัพย์สินด้วยถามว่ามันเกี่ยวข้องยังไงกับสโมสรเชลซีไหมก็ระดับหนึ่งนะครับก็รัฐบาลอังกฤษพยายามที่จะกดดันให้อับราโมวิชเนี่ยขายสโมสรหรือว่าขายทรัพย์สินที่อยู่ในอังกฤษตรงนี้ไปแต่ว่าอับราโมวิชก็ตั้งราคาไว้สูงมากนะครับ สามพัน ล้านดอลลาร์ซึ่งซึ่งมันเป็นราคาที่สูงมากเชลซีถูกซื้อมาด้วยเงินหนึ่งร้อยสี่สิบล้านปอนด์นะครับแล้วก็อับราโมวิชก็มาใช้หนี้ให้เชลซีอีกเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์รวมๆแล้วก็จะสองร้อยกว่าล้านปอนด์ซึ่งณตอนนี้ระดับ สองพัน กว่าล้านปอนด์หรือ สามพัน ล้านดอลลาร์เนี่ยมันมันก็ได้กำไรมหาศาลนะครับแต่ว่าเอาละในนั้นอับราโมวิชบอกว่าถ้าขายได้เขาจะเอาเงินไปช่วยเหลือเหยื่อผู้ประสบภัยในยูเครนนะครับแล้วก็หนี้จำนวนหนึ่งนะครับก็ประมาณพันกว่าล้านปอนด์เนี่ยก็อับราโมวิชบอกว่าจะไม่ไม่ขอให้เชลซีชำระหนี้ตรงนี้นะครับก็ถือว่าต้องต้องถือว่าเป็นเทพเจ้าของแฟนบอลเชลซีแล้วแหละนะครับก็แฟนบอลเชลซีก็คงจะรักมากแต่ว่า การขายมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าทางผู้ซื้อเนี่ยมองว่าราคามันสูงไปนะครับทีนี้รัฐบาลอังกฤษก็เลยอาจจะเพิ่มมาตรการนะครับก็เข้ามาจัดการด้วยไม้แข็งนะครับก็คือยึดทรัพย์ไปเลยแล้วก็จะนำไปขายเองขายได้แต่ว่าต้องอยู่ภายใต้การจัดการของรัฐบาลอังกฤษนะครับแล้วก็มีมาตรการอื่นๆตามมาไม่ว่าจะเป็นห้ามเชลซีขายตั๋วเพิ่มเติมคนที่มีตั๋วอยู่แล้วก็เข้าชมได้โดยเฉพาะตั๋วปีนะครับแล้วก็ห้ามจำหน่ายของที่ระลึกแล้วก็เวลาเดินทางมีแข่งขันก็ให้ใช้งบประมาณได้แค่ สองหมื่น สองหมื่น ปอนด์เท่านั้นเองในแง่ของแฟนบอลเชลซีถามว่าเขาเขาต้องได้รับผลกระทบไปด้วยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่าทางรัฐมนตรีวัฒนธรรมของอังกฤษก็ออกมาให้ความเห็นนะครับประมาณว่าสโมสรฟุตบอลเชลซีเนี่ยเป็นเป็นเหมือนสัญลักษณ์ทางด้านวัฒนธรรมนะครับทีมฟุตบอลในอังกฤษเนี่ยมันเป็นเหมือนอะไรที่สื่อความหมายไปในทางวัฒนธรรมเขามีอย่างนี้ของเขามานานแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็จะยืดหยุ่นให้มีการแข่งขันดำเนินการต่อไปได้เพียงแต่ว่าในส่วนของการกดดันก็ยังก็ยังคงต้องทำต่อไปนะครับในการกดดันของรัฐบาลอังกฤษเนี่ยมันส่งผลให้เชลซีเนี่ยอาจจะโดนตัดแต้มได้ถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถจะจัดการเรื่องของการเงินหนี้สินได้และในท้ายที่สุดนำมาสู่การถูกควบคุมกิจการนะครับสโมสรในอังกฤษในยุโรปก็มีหลายสโมสรที่ที่โดนลักษณะนี้นะครับก็จะมีเท่าที่เคยได้ข่าวมาเท่าที่เคยได้ข่าวมาก็จะมีพวกดาร์บี้เคาน์ตี้นี่ก็ถือว่าหนักมากนะครับได้ได้ข่าวว่าเวนรูนี่นี่ถึงขนาดต้องใช้เงินตัวเองในการที่จะออกค่าใช้จ่ายนั่นโน่นนี่ให้กับสโมสรแล้วก็ทีมใหญ่ๆเองก็เคยโดนนะครับยูเวนตุส กลาสโกเรนเจอร์ลีดยูไนเต็ดนี่ก็พังไปเพราะว่าใช้เงินเกินตัวนะครับแต่ว่าของเชลซีเนี่ยด้วยความที่อับราฮิโมวิชเขาเป็นเจ้าของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตอนที่เขามาเทคโอเวอร์สโมสรเนี่ยมันไม่ได้มีกฎทางด้านเอ่อ financial fair play ตอนนั้นยังไม่เกิดนะครับก็ตอนที่เขามา take over เนี่ยแหละเขาใช้เงินไปเยอะมากมันทำให้เกิดความได้เปรียบอย่างมหาศาลมันทำให้เกิดการผูกขาดอำนาจทางด้านกีฬาใช่ไหมมันมันไม่แฟร์ทีมอื่นเขาเล่นด้วยไม่ได้เพราะคุณเล่นซื้อตัวนักเตะระดับโลกมาหมดเลยอะไรเงี้ยเพราะนั้นมันก็เลยเอ่อเกิดกฎ financial fair play ขึ้นมาซึ่งมหาเศรษฐีที่เข้ามา take over สโมสรนั่นนู่นนี่ในภายหลังเนี่ยอย่างอย่างจะเห็นว่านิวคาสเซิลเนี่ยไม่สามารถที่จะทุ่มเงินลงมาในตลาดรอบเดียวได้มันจะต้องมีหลายอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นอาร์แซน เวนเกอร์ก็พูดถึงจุดนี้เหมือนกันว่าอับราโมวิชเข้ามาเนี่ยถือว่าเข้ามาในจังหวะที่เป็นยุคทองของการเทคโอเวอร์มากๆเข้ามาแล้วสามารถที่จะจับจ่ายใช้สอยได้ตามอำเภอใจเลยแต่ว่าระยะหลังเนี่ยเขาไม่แนะนำให้มหาเศรษฐีมาเทคโอเวอร์เพราะว่ามันต้องใช้เวลาและมันก็ไม่สามารถจะเอาเงินเข้าไปจัดการแก้ปัญหาได้อย่างที่เจ้าของสโมสรต้องการนะครับก็ต้องใช้เวลาจริงๆก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ Financial Fair Play ก็ทำให้กีฬามีการแข่งขันได้จริงตามกฎกติกาเดียวกันไม่ใช่ว่าใช้เงินมาเป็นตัวตัดสินนะครับเอ่อจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าเชลซีโดนตัดแต้มนะครับตอนนี้มีห้าสิบหกแต้มถ้าเกิดโดนตัดไปเก้าแต้มเนี่ยมันก็จะทำให้แต้มเหลือแค่สี่สิบเจ็ดแต้มแต่มันไม่ใช่ว่าตัดตอนนี้นะครับมันอาจจะสักช่วงหนึ่งแต่ว่ามันก็จะทำให้ความสนุกของการลุ้นพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันมันมากขึ้นเพราะว่าทีมอย่าง Arsenal แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เวสต์แฮม ท็อตแนมฮอตสเปอร์รวมถึงวูฟแฮมตันเนี่ยก็จะมีโอกาสลุ้นมากขึ้นนะครับก็จะดึงเชลซีลงมาร่วมลุ้นอันดับสามอันดับสี่ด้วยกันก็ก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับมองดูแล้วถ้าสงครามไม่จบผมว่าเชลซีน่าจะมีปัญหาแน่ๆเพราะว่าการจัดการสโมสร ระดับนี้เนี่ยมันไม่ได้ใช้เงินน้อยๆนอกจากนี้นะครับเชลซียังไม่สามารถที่จะต่อสัญญานักเตะได้ไม่สามารถที่จะซื้อนักเตะใหม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะเกี่ยวข้องกับอาร์เซนอลโดยตรงก็คือว่าถ้าเกิดเชลซีมีปัญหาเนี่ยมันก็มีโอกาสที่เชลซีจะต้องลงมาคลุกฝุ่นกับทีมที่ลุ้นอันดับสี่อยู่ตอนนี้มันทำให้การลุ้นเนี่ยสนุกขึ้นแล้วก็ด้วยความที่เชลซีมีปัญหาด้านการเงินก็ทำให้ต่อสัญญานักเตะไม่ได้นักเตะอย่างอันโตนิโอ รูดิเกอร์เข้าไปก็น่าจะจะต้องไปหาทีมใหม่เพราะว่าตอนนี้จะหมดสัญญาแล้วก็ดึงเชงเรื่องสัญญากันอยู่อัสปรีเกวต้าน่าจะเหมือนสัญญาจะถูกจะถูกต่ออัตโนมัติด้วยเงื่อนไขการลงสนามที่ครบตามที่ได้ทำไว้ในสัญญาเดิมส่วนทางด้านอันเดรสคริสเตนเซนเนี่ยก็ก็ได้ข่าวว่าไปบาร์เซโลนานะครับก็ค่อนข้างจะแน่นอนนะครับไอ้ไปไหนเนี่ยไม่แน่นอนแต่ว่าไปแน่นะครับทูเทิลก็ออกมาพูดแล้วว่าคริสเตนเซนไม่อยู่กับสโมสรในฤดูกาลหน้าเป็นที่น่าเสียดายเขาก็เสียดายนะครับแต่ว่าเออก็อาจจะด้วยเงื่อนไขหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยเชลซีไม่สามารถจะต่อสัญญานักเตะใหม่ได้ก็แน่นอนก็ต้องไปแล้วนักเตะคนอื่นๆที่จะหมดสัญญาก็ก็จะมีตามมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเชลซีเนี่ยต้องรีบหาเจ้าของใหม่ให้ได้เร็วที่สุดนะครับตอนนี้นอกจากต่อสัญญานักเตะไม่ได้แล้วสปอนเซอร์ต่างๆก็ทยอยออกมาถอนตัวนะครับทรีบริษัทโทรคมนาคมชื่อดังในอังกฤษก็ออกมาระงับระงับการเป็นสปอนเซอร์ระงับการสนับสนุนแล้วก็ไนกี้เองก็จับตาดูสถานการณ์อยู่ส่วนทูเทิลเองบอกว่าตราบใดที่ยังมีรถบัสให้กับนักเตะเดินทางไปแข่งขันทูเทิลก็ก็พร้อมที่จะทำอย่างเต็มที่นะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะส่งผลยังไงต่ออาร์เซนอลแต่ผมว่ามีแน่ๆนะครับอย่างน้อยเนี่ยนักเตะซึ่งซึ่งทั้งสองทีมอาจจะมองและก็เห็นตรงกันว่าต้องการที่จะดึงตัวมาเสริมทีมเนี่ยตอนนี้เชลซีเนี่ยอาจจะต้องชะลอไปก่อนจนจนกว่าจะได้เจ้าของสโมสรใหม่นะครับก็หวังว่าแสงสว่างจะมาที่อาร์เซนอลนะครับด้วยด้วยสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเราก็ เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะกลับมาตั้งตัวได้อีกครั้งหนึ่งถึงแม้ว่าเราจะขาดทุนไปถึงร้อยกว่าล้านปอนด์แต่นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่มีผู้ชมเข้ามาสนามขาดทุนไปตรงนั้นก็เจ็ดสิบห้าล้านปอนด์เข้าไปแล้วนะครับถ้าสถานการณ์กลับมาปกติหมายถึงว่ามีผู้ชมเข้ามาในสนามคิดว่าอาร์เซนอลน่าจะได้รายได้กลับมาพอสมควรแล้วก็การที่ได้ไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมันก็จะได้ได้รายได้มาส่วนหนึ่งทั้งเงินรางวัลแล้วก็ลิขสิทธิ์ถ่ายทอดนะครับก็อาจจะเริ่มเห็นแสงสว่างรำไรเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเราอยากจะหาประโยชน์จากความผิดพลาดของผู้อื่นนะครับแต่ว่าในในแง่ของความเป็นจริงเราก็ต้องยอมรับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับเชลซีมันก็ทำให้คู่แข่งสำคัญอย่างอาร์เซนอลเนี่ยก็จะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับแฟนอาร์เซนอลก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ควรไปฉวยประโยชน์ตรงนั้นหรือเปล่าแต่ก็นั่นแหละมันเป็นวัฏจักรนะครับครั้งหนึ่งเราเคยเป็นแชมป์แบบไร้พ่ายแต่ก็เป็นใครอ่ะก็เป็นเชลซีใช่ไหมที่ตอนนั้นนี่อับราโมวิชเข้ามาซื้อเชลซีแล้วก็เปลี่ยนเชลซีให้กลายเป็น สโมสรระดับโลกได้อย่างทุกวันนี้ แล้วแชมป์ไร้พ่ายในปีนั้นที่เชลซีเริ่มเข้ามาก็เป็นถ้วยพรีเมียร์ลีกใบสุดท้ายที่เราได้ ก็หวังว่าจุดเปลี่ยนของเชลซีในวันนี้จะทำให้เรากลับมาสู่ความยิ่งใหญ่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต้องขออภัยแฟนเชลซีนะครับที่ที่วันนี้อาจจะพาดพิงเยอะไปนิดนึงนะครับด้วยความที่ต้องยอมรับนะครับว่าก่อนที่เชลซีจะมีวันนี้เนี่ยอาร์เซนอลเคยอยู่ตรงนั้นมาก่อนนะพอเม็ดเงินจากอับราโมวิชเข้ามาเนี่ยมันก็เปลี่ยนวงการกีฬาเปลี่ยนวงการฟุตบอลไปเยอะมากนะครับขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ